สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้เราอยู่ที่ชุมชนจีนซากแง้วจังหวัดชลบุรีนะคะ
ให้นั่งแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้คันละ50 บาทค่ะ
เปิดทุกวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่บ่าย 3จนถึง1ทุ่มเลยค่ะ
ป๋าไม่ซื้ออะไรเลยเหรอ ไม่ซื้ออะไรเลยเหรอ อ๋อ เดินเฉยๆ หนูซื้อไปแล้วหนูมาทุกที
ขอบคุณมาก
หนูซื้อทุกทีเลย
<laughs> เหรอนี่เขาก็ตั้งใจมาซื้อกัน
ค่ะ มาทานจานหนึ่งชุดจ้ะ
อ่า
เอาไว้แน่นๆเลย
เนื้อแน่นๆเนาะ
แน่นๆสด แม่ค้าเพิ่งลงร้านเอง ของเลยยังไม่เยอะ ไปเดินไปลูกไป คนน้อยอ่ะ ไม่เหมือนวันนั้นที่เรามาคนเยอะมาก อาจจะเป็นที่ฝนด้วยเนาะ ฝนจะลง เผือกหิมะ โอ้โห อร่อยมาก บ้าบินโบราณ ค่ะ ของยังไม่มีเลยนะคะ แม่ค้ากำลังจะลงตั้งร้าน มาสัก5 โมงนะคะ ตลาดนี้ แน่นเลย ถ้ามา5 โมง ป้าระวังรถนะคะ แหนปลากายที่หนึ่ง
ที่นี้นะ กิน
เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย